ปรัชญา ศรัทธา คติ ความเชื่อ กับ Belief Channel สรุปดวงชะตา สิบสอง นักษัตร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีขาน ได้โชคลาภ มีคนแอบช่วยเหลือสนับสนุน ได้เลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่การงานสูงขึ้น ได้เงินมากขึ้น ความรับผิดชอบสูงขึ้น ดวงชะตาโดยรวมแล้วก็คำแนะนำสำหรับผู้ที่เกิดปีขานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานในปีนี้ครับ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีหน้าที่การงานรับผิดชอบมากขึ้นครับ คนที่เกิดปีขานเนี่ยจะมีความเที่ยงตรง ซื่อสัตย์ มีคุณธรรม จริยธรรมนะครับ แล้วก็จะมีชื่อเสียง มีภาพพจน์ที่ดี เรื่องเงินเงินทองทอง ธุรกิจการค้าที่มาจากลงทุนลงแรงเนี่ย การให้กู้เงินหรือการขอกู้เงินเนี่ย เป็นโชคลาภที่มาจากการใช้ความสามารถ ความขยัน ความซื่อสัตย์ และความประหยัดของตนเองครับ เป็นคนเห็นคุณค่าของเงิน เก่งในการบริหารจัดการ รู้จักรักษาผลประโยชน์ของตนเอง